น้องเต้ อยู่นี่ไป น้องน้องเต้ไงบ้าง
สวัสดีครับ เพจตู้เลี้ยงกุ้งตามไอเดียของคุณนะครับ วันนี้รีวิวไฟ แอล อี ดี หน่อยแล้วกันนะครับ มีหลายแบบให้เลือกสรรวันนี้ผมจะมา ทำให้ลูกค้าสัก สองเจ้านะฮะวันนี้จะลองเอาไฟตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็นำเสนอไฟชุดนี้ด้วยนะฮะจะเป็น แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้นะครับ บางท่านที่เป็นคนขี้เบื่อนะฮะอยากจะเปลี่ยนสีนะครับลองลองลอง test ดูนะฮะ สังเกตนะฮะ เป็นไฟกระแส ดี ซี นะครับ เปลี่ยนสีได้สำหรับตู้กุ้งท่านที่อยากจะเปลี่ยนสี
สวัสดีค่ะ
ให้มีความหลากหลายนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นไฟอ่าเราจะลองปิดให้ดูนะครับ อ่าเป็นเป็นโคมนะฮะโคมส่องเป็นเม็ดนะฮะ จะให้แสงสว่างที่มัน ที่มันดูเป็นเป็นจุดโฟกัสมากกว่าที่เป็นเส้นนะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมจะนำขึ้นมาใช้ในตู้กุ้งนะครับลองให้น้องเปิดดูนะครับ อ่าสว่าง สะใจเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้นะฮะอ่านนะดูนะครับ สนใจยังไงสอบถามผมได้นะฝั่งนี้ก็เป็น แอล อี ดี แต่ละสีนะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูกันเนาะนะฮะ วันนี้ก็จะติดไฟตรงนี้ให้กับน้องปอแล้วกันนะครับ ดีเจสาวสั่งตู้เข้ามานะฮะ ใช้ไฟพิเศษให้น้องแล้วกันเนาะนะครับนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ